ตอนนี้นะกำลังออกจาก สถาบันบำราศนราดูรกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อย หลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วอาการเป็นยังไงบ้าง ไม่เห็นเป็นอะไรเลย <laughs> จริงๆ นี่เพิ่งขับรถออกมา จากฉีดเสร็จก็ปกติดี นี่แล้วขับรถมือที่ฉีดวัคซีนด้วยนะ ก็ปกติดี จริงๆ แต่ว่าก็จะมีเนี่ยตัวเลขข้างหน้าเนี่ยครับ ตัวเลขก็คือ พักเพื่อเขาเรียกว่าสังเกตอาการประมาณ สามสิบ นาที นะครับ หลังจากนั้นก็ออกมาได้ ตอนนี้มีนัดตั้งแต่ตอนช่วงบ่าย ก็มาฉีดอีกทีคือตอนประมาณ บ่ายสามโมง แล้วก็สังเกตอาการเสร็จก็ ขับรถออกมา ขับรถออกมาเนี่ยก็สบายมาก ไม่ได้มี ความรู้สึกว่าอะไรยังไง เดี๋ยวจะให้ดูแผลที่ฉีดนะครับ นี่ ขออนุญาตถลก นี่ ฉีดเรียบร้อยแล้ว ก็ปกติดี ไม่ได้มีอะไร เป็นเข็มแรกชิโนแวคนะฮะ แล้วก็ได้ใบนัดมาแบบนี้ เนี่ยใบนัดก็จะเป็นครั้งที่สองสำหรับการฉีดชิโนแวคอีกครั้งวันที่หนึ่งมิถุนา วันนี้ที่อัดคลิปเนี่ยก็คือวันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบ วันเสาร์อะวันเสาร์ที่เท่าไหร่วันเนี้ย ก็คือเป็นวันเสาร์ที่สิบห้าแล้วมาอีกครั้งหนึ่งก็คือหนึ่งมิถุนา นะ ไม่ต้องกลัว อย่ากลัว เราร่วมกันเพื่อที่จะหยุดยั้งโรคโควิดนะ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ทีหลัง อย่างน้อยๆมันก็บรรเทาเรื่องของอาการเจ็บป่วยได้น้อยลง รวมถึงลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตได้ ยังไงก็มาฉีดกันเยอะๆนะจ๊ะ